น้องๆเคยสงสัยในตัวเองบ้างไหมครับ ว่าน้องๆเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ถ้ายังหาคำตอบไม่ได้พี่จะบอกของพี่ให้ละกัน พี่เนี่ยเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตอยู่กับไอ้ลุง ที่แม่งอยู่มาหกเจ็ด ไม่ใช่ ล้อเล่นนะครับก็คือวันนี้นะครับพี่จะมารีวิว งงรีวิว กูมีงานอะไรสัตว์ปรบมือดีเลยไอ้เหี้ย ก็จะมารีวิวนะครับหูฟังเจ้านี้นะครับนี่แหละ นี่แหละหูฟังสำหรับคอ gaming นะครับน้องเป็นหูฟัง Sabbat นะครับ จี สิบสอง Elite Game Series นะครับก็วันนี้พี่จะมารีวิวด้วยเกม PUBGMOBILE นะครับส่วนในเกมจะเป็นยังไงน้องๆก็ไปรอดูเลยนะครับ โอเคครับน้องๆก็ตอนนี้พี่อยู่ในเกม PUBGMOBILE แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าการที่พี่ใส่หูฟังขั้นเทพแบบพี่ยิงได้กี่ตัวไอ้บาสมาไอ้สัส
เออไอ้บ๊อบ แล้วหูฟังมึงใช้ยี่ห้ออะไรนะกูขออีกที
Sabbat จี
เฮ้ย
สิบสอง Elite
เฮ้ย
ไม่รู้จักเหรอรู้จักไว้ซะนะ
กำลังมาแรงเลยนั่นน่ะ
ของเขามาเลยตัวเนี้ย
ได้เห็นเขาบอกไอ้ใครอยากเป็น pro player ต้องหูฟังเนี่ยเท่านั้นเขาบอกเงี้ย
แน่นอนครับน้อง
แล้วเกมมือถือสมัยนี้โอกาสแบบ
เกมมือถือสมัยนี้มันต้องใช้หูฟังอยู่แล้ว
นักกีฬาอีสปอร์ตนี่คือง่ายๆถ้ามีหูฟังแน่นอนไอ้บ๊อบเนาะ
เออแล้วแล้วแล้วราคาไม่แพงด้วยอันนี้เป็นแบบเอาตรงๆนะถ้า ใช้ซ้อมใช้แข่งเนี่ยราคาไม่ค่อยแพงด้วย
เออ บ๊อบแต่กูเคยเล่นแบบเกมมือถือแล้วกูใช้หูฟังมันแบบเจ็บหูอ่ะ
อุ้ยแป๊บนึงนะไอ้ที่นี่โดนกูกูบอกเลยสัตว์กูได้ยินเสียงตีนมันกระทบหญ้ากูได้ยินเสียงตีนกระทบหญ้าไอ้บาสอุ้ยเจอ
มึงให้โอกาสมาเก็บของเลย ไอ้บ๊อบ
ตาย
โอ้ ไอ้บ๊อบไม่ให้โอกาสมันเลยไง
ไม่ให้ครับไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่ของจริงแล้วมึงถามใช่ไหมว่าแบบใส่หูฟังเจ็บหูไหมมันคือไม่เจ็บหูเว้ยเพราะว่าอะไรไหมมันมีจุกยางซิลิโคนนะให้มึงเปลี่ยนแบบเจ็ดแบบอะเอาง่ายๆมันเหมาะกับทุกรูหูเลยกันเหงื่อด้วยตัวเนี้ย
อ๋อมัน ไอ้บ๊อบแต่ว่าหูฟังกูแบบที่กูเคยใช้อะบางทีมันใช้ได้แป๊บๆเดียวแบบต้องชาร์จอีกแล้วอะอันนี้มันใช้ได้นานนะเปล่า
น้องนานอยู่แล้วครับชาร์จรอบนึงมึงอยู่ได้แปดชั่วโมงอะไอ้ที่ชาร์จได้สี่รอบไอ้สัส
โอ้ยไอ้เชี่ยกูนอนฟังเพลงเพลินเลยหนังเนี่ย
เอาง่ายคือ
ไปบ๊อบ
ไป
โอ้
โหเล่นโคตรชิวอะใส่ได้ยินเสียงตีนคุยกับมึงไปด้วยนะเนี่ย
โอ้ขนาดมีเสียงแทรกเสียงรบกวนมึงยังได้ยินเลยไง
เออมันตัดเสียงรบกวนน้อง ไอ้ที่แต่ละมึงชวนกูคุยมากกว่านี้กูอาจจะแพ้นะเว้ยไอ้สัส
เนี่ยแต่กูว่ามึงมากับหูฟังดีขนาดเนี้ยไม่แพ้เหรอวะบ๊อบ
คนเราต้องมีแพ้กันแต่กูไม่เคยแพ้แค่นั้นแหละ
ยากหน่อย มึงไม่เคยตก top two เลยไง
ไม่เคยไอ้เหี้ย
แล้วที่มึงแบบไม่เคยตก top two เพราะอะไรบ๊อบ
มีอยู่อย่างเดียวก็จะเป็นฝีมือกูบวกกับหูฟังเทพๆไงมันทำให้กูแบบขั้นเทพได้ขนาดเนี้ย
ตัวช่วยคุณภาพเลยใช่ไหม โอ้ เอาสุดด้วยตอนเนี้ย
เอาสุดอะกูเอาสุดทุกใต้อยู่แล้วน้อง
อุ้ย
ตาย
ไอ้บ๊อบมึงสเปรย์ระยะนี้เลย
อุ้ยกูสเปนนี่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กูสเปนนี่
เลดดอทด้วย
ไป ไอ้เหี้ยสี่ตัวเลยบาสไอ้สัตว์ทำเป็นเล่น
เหี้ย เปิดเดียวมึงจัดไปสี่แล้วอะ
วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง ธรรมดาน้องอย่างสีเหลือง
Yellow
แมงโก้
มะม่วง
อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
โอ้แล้วใครมาใกล้มึงไม่ได้นะเนี่ยกูดูทรง
โอ้กู Sabbat ใส่เลยอ่ะเพราะหูฟังกูดีอ่ะ
อืม มันมีรัศมีอยู่แล้วไง
ออร่าจับอ่ะกูบอกเลยใครใช้หูฟังเนี่ย
จริง
Sabbat จี สิบสอง Elite อ่ะ
มึงได้ยินเสียงลมเลยปะเนี่ย
เอ้ยตอนนี้กูได้ยินเสียงลมอ่ะเข้าหัว
โอ้ โอ้ลมเห็นเหมือนกันนะเนี่ย
ปากดีนะไอ้สัตว์ไอ้บาสแล้วมึงดูไลฟ์วิ่งกูครับ
ไลฟ์วิ่งของ pro player เนี่ยบ๊อบ
อุ้ย เฮียที่นี่แอบหลังหินไอ้สัตว์ ไป
โอ้ คิวที่ห้าไอ้เหี้ย
โอกาสอะไรครับน้องโอกาสอะไรครับน้องไม่มีโอกาสสำหรับคนอ่อน
มึงได้เปรียบเขาตั้งแต่หูฟังแล้วอะ
เอาไงถ้าจะเทียบบารมีกูก็ต้องมีแต่แค่พวกนักแข่งอ่ะที่จะไหวกับกูอ่ะเอ้ย
โอ้ ไอ้บ๊อบ
ระยะสามร้อยหล่าตายไอ้เหี้ยมาดิสัตว์
ระยะโคตรไกลไอ้เหี้ย
หกคิว
และ เอ เค นี่ใน PUBG นี่เขาว่าดีดจัดเลยแต่มาดูมึงคุมดิ
บาเรลบาบาบาเรลบาเรล
ไอ้บ๊อบแล้วเกมแนว เอ พี เอส มือถืออะไรนี่ใช้หูฟังนี้ได้หมดเลยเหรอโอ้
เอาง่ายๆนะมันปรับเป็นโหมด gaming ไง
ไอ้เหี้ยสะดวกสบายชิบหาย
ไม่ต้องไปหาซื้อ gaming อันนึงดูหนังอันนึงไอ้เหี้ยใช่ไหมล่ะไอ้เหี้ยไม่มีใครเลยเหรอวะกูอยากยิงกระบาลแม่งทุกตัวเลยเนี่ย
สะดวกสบายจัด
ครับโอ้ไอ้เหี้ยโดนไม่ออกเอาสักกี่คิวเดียไอ้วัด
ว่ามึงน่าจะได้แค่สิบคิวก็หรูแล้วล่ะมึงอะโอ้
ปากกูดีเนาะไอ้เหี้ยเออกูทำได้มากกว่าสิบคิวอะ
กูให้ห้าร้อยอ่ะกูให้ห้าร้อยอ่ะ
เอางี้อ่ะถ้ากูไม่กูไม่ถึงกูเอาหูฟังให้มึงแต่ถ้ากูเกินมึงเอาให้ตังกูห้าร้อย
เอาดิ เอาดิ
อดได้แน่มึงอุ้ยกูยิงล่อเลยมาดิสัตว์อุ้ย
แล้วกูเอาสุด ระยะนี้เลยเหรอบ๊อบ โอ้
ไป
กูเพิ่งถามแม่งอยู่หยกหยก
ไอ้เหี้ยเข้าหัวด้วย
โอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่มาไงเนี่ย
โอ้โอ้ไอ้บ๊อบมึงยิงสามชาเลยไง
ตาย แบบยิงจังหวะสามช่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไหลกระตุกเลยแหละปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แหละ
มึงเอาฮาอย่างนั้นเลยเหรอ
นิดนึงมึงเตรียมตังโอนตังให้กูห้าร้อยเลย
โอ้ สิบสามคิวได้ไหมล่ะบ๊อบคนละครึ่งทางเอา
อะไรถึงมึงโอนให้กูห้าร้อยเลยนะ
เออสามคิวกูโอนทันที
อ่าแล้วถ้ากูไม่ถึงกูเอาส่งหูฟังอันนี้ให้เลยของดีๆเงี้ยเออนะมามากูต่อให้ด้วยคิวอะ
เอาดิ อย่างนี้กูได้หูฟังฟรีนะเนี่ย
มึงจะเสียตังค์ฟรีดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ตู้หูฟังเนี่ยคือขนาดบ๊อบมันเล่นอะไรไม่เก่งแต่พอใช้ปุ๊บมันเก่งเฉยกูงงเลย
โอ้กูเล่นเก่งทุกเกมครับแค่มันเพิ่มขึ้นเหมือนเอาง่ายๆมีออร่าแสงติดตัวมึงอะ
คนเหลือน้อยแล้วเนี่ย
เหลือสิบสี่คน
เออโอ้ยอย่างนั้นไปยิงทันเขาเหรอวะ
มึงจะเตรียมตัวเสียตังค์เลยห้าร้อยอ่ะอุ้ยเหลือสิบสามคนแล้วจะทันไหมวะเนี่ย
กูอยากเสียดิ คนเหลือแค่นั้นมันจะไปยิงถึงสิบสามสิบสี่โอ้ยบ๊อบเอ้ย
ปากดีสัตว์ปากดีได้ไอ้ที่นี่ปากดี
เนี่ยมึงโดนซะมึงโดนซะมึงโดนซะ
เดี๋ยวมึงเจอกู อุ้ย ตาย เก้า สิบ
โอ้ สิบสามสิบสามมึงดีใจเลยกลัวสิบสาม
กูถึงอยู่แล้วครับไอ้บาสไอ้เหี้ยมึงเคยเล่นไหมเนี่ย
มึง
PUBG อ่ะ
มึงมั่นใจเนอะมึงดูมั่นใจนะต้องใจแต่ใช้หูฟัง
กูมั่นใจอยู่แล้วไอ้เหี้ย อุ้ยเสียงปืนลั่นจัง
มึงได้ยินไกลขนาดนั้นเลยไง
airdrop ตกกูไม่เอาละโอ้ยเหี้ยมันหายไปอุ้ย
ไอ้บ๊อบเลยอันนี้เลยไง
ตาย สัตว์มาดิเหี้ย
มึงปล่อยมันไปก็ได้
สามร้อยหลาเมื่อกี้สามร้อยหลาไอ้บาสสามร้อยหลาไอ้เหี้ยมึงได้คิดดูกูได้ยินเสียงตีนไหนเหี้ยสามร้อยหลา
อีกสองตัวเองมึงปล่อยมันไปก็ได้
ตอนสิบเอ็ดแล้วนี่ว่าไอ้เหี้ยมึงเจ็บตัวเสียตา มึงโดนมึงโดนไอ้บาสมึงโดน
โอ้
มึงโดนแน่ไอ้สัตว์
เหี้ยเออ เข้าเมืองอย่างเงี้ยเล่นบนเขาไม่ชอบไงเข้าเมืองเงี้ยมึงอะตัวเสียตังค์นี่โดนซะ
โดนที่อะไรมาดิสิบสองอีกตัวเดียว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 ก็ได้ตังค์ห้าร้อยมาดิสัตว์มาเฮ้ยเสียงอะไร นี่ไง
โอ้ย
ตาย ห้าร้อย ห้าร้อย
อยากนอนแล้วว่ะไอ้เหี้ยอยากนอนแล้ว
ห้าร้อย
หูฟังดีๆกูก็ไม่ได้ด้วย
อุ้ยกูจะเป็นแชมป์กูจะเป็นแชมป์ไอ้บาสมึงรอดูเลยเหลือตี้หนึ่งปะเนี่ยใช่ตี้เดียวกันหมดเลยปะวะสิ
ตอนแรกกูไม่อยากจะเชื่อหูฟังมันทำให้เราเก่งขึ้นขนาดนี้เลยเสียงเสริงเลยมันฟังชัดเจนเออบ๊อบ
เฮ้ยเจอ
ตาเนี่ยละคนเนี่ยละมึงโดนกูเห็นแววมันแล้วด้วย
กูเอาแชมป์กู
ไอ้บ๊อบ
ไป
โอ้ ได้ยินเสียงมาแต่ไกลอุ๊ยวงแดกไปคนหนึ่งไอ้บ๊อบ
เอาเหลือคนเดียว
หนึ่งหนึ่งแล้วว่ะเอ้า
เอา
เอ้า
เอา
ไอ้บ๊อบ
โคตรง่ายไอ้บาสไอ้เหี้ย
แค่หูฟังมันทำให้คน
สิบสี่คิว
โอ้การคว้าแชมป์มันง่ายขึ้นจริงว่ะเชี่ยพอมันมีหูฟังเนี่ย
เอาง่ายๆนะไอ้บาสห้าร้อยมาก่อนเลยมึงอ่ะเดี๋ยวกูส่งเลขบัญชีให้ห้าวไงไม่ดูแซ่ควาย
โอ้ยบอก ฝันดีด้วยแม่กูเรียกไปนอนละ
เอาไม่เอามึงรีบไปจังอ่ะกูกูยังบอกไม่จบเลยคือถ้ามึงอ่ะอ่ะห้าร้อยกูไม่เอาก็ได้แต่ถ้าสมมติว่ามึงอยากจะได้แต่ถ้ามึงอยากจะได้หูฟังอันนี้นะมึงจำฟังนะไอ้บาสคือถ้าใครอยากได้หูฟังตัวเนี้ยมีอยู่สองช่องทางนะตอนนี้หนึ่งนะครับติดต่อได้ที่แฟนเพจ
อะไรนะสัญญาสัญญาอุ้ยเห็น ขาดปะวะ นี่หนึ่ง
Facebook นะครับ Sabbat Thailand นะครับก็เขาจะมีขายอยู่นะครับมีให้เลือกหลายสีเลยมีห้าสีด้วยกันนะครับก็ใครสนใจตัวไหนก็ไปหาซื้อได้นะครับบอกว่ามาจาก TOXXY มีลดราคาด้วยนะเออส่วนรอบอันที่สองนะครับก็คือผมจะแจกนะครับไปทำกิจกรรมนะครับแจกในช่อง stream ผมนะครับอยู่ที่ NimoTV นะครับ slash TOXXY Official นะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับว่าจะแจกอะไรวันไหนยังไงนะครับก็ไปติดตามที่แฟนเพจผมด้วยนะครับ TOXXY นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับก็ไม่ว่าจะเลือกแค่ไหนอันนั้นขออันนั้นเป็ดก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กด
โอ้
subscribe กดแชร์นะครับก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรก็รอดูนะครับ
โอ้